มึงบอกดิว่าไอ้ที่มึงกำลังพูดเนี่ยมึงกำลังจะให้กูแสดงความกล้าหาญหรือแสดงความโง่เง่า เอาเรื่องจริงมาพูดกล้าไหมมึงกล้าหรือมึงโง่ นะ มึงกล้าหรือมึงโง่ไอ้สัตว์เรื่องมึงเรื่องอ่ะ มึงก็รู้อยู่ว่ามันพูดไม่ได้ ไอ้การกล้าพูดเนี่ยมึงกล้าหรือมึงโง่ ควาย <laughs> มึงคิดว่ากูจะเป็นยาอ่อนไอ้สัตว์กูจบปริญญาโทจากเมืองนอกนะไอ้แม่เย็ด แล้วกูจะให้มึงเป็นใครกูรู้แม่งมาบอกกูต้องอย่างนั้นนี่พองตายไอ้สัตว์ไอ้ลูกกะลี อย่าเสลอกูรำคาญเออ มีปัญหาเปล่า แล้วมึงไปนั่งยุกูเนี่ยถ้ากูบ้ายอตามพวกมึงแบบนี้กูแม่งโดนคดีเป็นขโยงแล้วไปโผล่ตามม็อบนู่นม็อบนี่สัตว์มันนี่เป็นนี่หมายมาไม่รู้กี่ใบแล้ว นะงั้นมึงไปคุยเนี่ยไปไกลส้นตีนไปแม่เย็ดนะอย่าเสลอกูมากนะ กูไม่ใช่ควายโอเคป่ะพวกลูกกะหรี่อย่าเสือกเสลอมาสอนกูไอ้แม่เย็ดนะมึงไม่มีพ่อมีแม่ไอ้สัตว์อย่าเสือกมาสอนกู เฮ้ยลูกกะหรี่เย็ดแม่ <laughs> เสลอไอ้เหี้ยตัวมึงเอาไม่รอดเลยสัตว์มาสอนกูควายวันนี้แม่งมึงจะมีเงินข้าวสารกอกหม้อหรือเปล่าเสือกมาสอนกูไอ้สัตว์วันนี้กูอยากจะแดกอะไรกูจะขับรถบีเอ็มป้ายแดงกูซื้อกูอยากได้กูก็ซื้อ นี่กูกำลังจะไปซื้อ เอ็กซ์ หก เนี่ยไอ้สัตว์เจ็ดล้านเนี่ย มีปัญญาแบบกูป่ะแม่เย็ดมาสอนกูอ่ะ เมื่อกี้เนี่ยไอ้เนี่ยพระเนี่ยเอาเอาเงินไปก้อนเลยมาผมผมผมช่วยพี่กันผมเนี่ยเอาเอาเอาพระไปเลยนะ มึงมึงกล้าทำแบบกูป่ะมึงกล้าทำแบบกูป่ะโอ้ ตะเลอเหี้ยดัดจริตกล้าป่ะกล้าป่ะกล้าพ่อไงท่านมึงแบบมันโง่หรือเปล่าโง่ป่ะมึงถามแบบนี้ไอ้ควาย เหี้ยเสลอนะกูไม่บล็อกหรอก กูปล่อยมึงดิ้นกันให้เข้าไปนะไอ้สัตว์ อยู่ดีพ่อแม่มึงนอนสะดุ้งโยงโยงไอ้สัตว์อะกูไปโดนอะไรวะเนี่ยที่นอนแข็งกระด้างกันมานะไอ้แม่เย็ด ชัดเจนป่ะ เป็นควยอะไรฮะ นี่เพจกูไอ้สัตว์กูจะพูดอะไรก็ได้เออมึงไม่มีทางทำอะไรกูได้หรอกไอ้สัตว์อย่างเงี้ยแค่เป็นขยะ ไอ้ลูกเย็ดแม่มีปัญหาเปล่าไอ้สัตว์ เอาสองล้านเอาให้มึงทำส้นตีนเลย เออ คุยอ่ะมึงกราบตีนกูเด้ไอ้สัตว์จะให้ยี่สิบบาทเอาเปล่า ทำไมกูต้องให้มึงสองล้านเนี่ย เออกูไม่ใช่ควายนี่ไอ้สัตว์ เงินหาไม่ด้วยความยากลำบาก <laughs> เสลอเป็นไงสอนนี่นักเป็นไง รำคาญกูด่าแม่งใช่ไหมมึงพวกมึงโกรธแค้นกูมากใช่ไหม ก็เนี่ยก็มึงเสือกเสลอมายุ่งกับชีวิตกูทำไมอ่ะ กูไม่เคยยุ่งชีวิตมึงเลยกูไม่เคยสอนมึงเลยนะ กูก็ไลฟ์สดอยู่ในเพจกูใครอยากฟังก็ฟังใครไม่อยากฟังก็ออกไปแต่พวกมึงก็มาเสลอต้องอย่างนั้นอย่างนี้มากล้าป่ะมานี่พองตายลูกกะลีไอ้แม่เย็ด นะมึงสอนตัวมึงเองก่อนไม่ใช่เสือกเสลอกับกูคุยนี่นี่สัตว์เห็นยัง ไอ้เหี้ยนะ เนี่ย นี่ช่วงท้ายรายการกูเลยจัดเป็นรายการของแถมให้ก่อนนอนให้กับแฟนคลับกูฟังนะว่าเนี่ย โอ้ยเกลียดอะไรโกรธใหญ่โกรธใหญ่ไหมเห็นไหม เอ๊ะถ้าเป็นพอพอโดนกูด่าโกรธใหญ่แล้วนี่มันเป็นเสลอสอนกูเป็นไงเห็นไหมตัวไอ้แม่เช็ด โอ้ยลูกกะลี นะ ชื่อเหี้ยอะไรเนี่ยกรกจินพ่อไงสัตว์กรกจินกิ่งกระจรพ่อไงไอ้หน้าส้นตีน โอเคมึงหมดเวลาละกูรังเกียจรำคาญมึงนะ นะมึงไปดมกลิ่นขจรไกลๆส้นตีนกูหน่อย จบไปหนึ่งศพ <laughs> ด่าแม่งเสร็จปุ๊บบล็อกเสร็จแม่งนอน ไอ้เหี้ยแค้นไอ้มาร์คที่หมายแม่งด่ากูได้เละเลยครับนะ อ่ามึงก็ไปสมัคร ไอดีใหม่มาเอ็มตู้ซิ่งไอ้ลูกกะลีไอ้แม่เย็ดไอ้เอ็มตู้ซิ่งพ่อมึงตายขอให้รถมึงคว่ำตายชิบหายไฟคอกนะครับ โอเคนะไอ้ลูกกะลี good night จบไปอีกหนึ่งศพมึงไง <laughs> เล่นกับกูเหรอไอ้สัตว์นะ แค่นี้แหละครับไม่มีอะไรครับพี่น้องนะ ผมอยู่กับโลกออนไลน์มา ผมเป็นคนที่เจ้าพ่อออนโลกออนไลน์อยู่แล้วนะผมเป็นคนที่กลับมาจากนอกผมก็เป็นคนเอาเทคโนโลยีเรื่องนี้นะผมเป็นคนเขียนเว็บไซต์แต่ยุคแรกๆนะครับ งั้นผมอยู่กับมันผมใช้ชีวิตกับมันเป็นนะ ผมไม่มีทางให้โลกออนไลน์มาทำร้ายผมได้ มีแต่ผมใช้ประโยชน์จากโลกออนไลน์ไอ้แกบอกกูแม่งหลุดแล้วอะไรเนี่ย กูไม่มีทางหลุดหรอกไอ้สัตว์ มึงดูได้คนดูพันกว่าคนนะครับ กูอยู่บนโลกออนไลน์มาขนาดนี้ มึงคิดดูนะตอนกูไปทำงานการเมืองเนี่ย คนหนึ่งเขาใช้กันเป็นร้อยล้านไอ้สัตว์ กูใช้มือถือเครื่องเดียว นะนะคนอื่นไม่ต้องทำป้ายเป็น กูใช้มือถือเครื่องเดียว ทีนี้กูเนี่ยเป็นเจ้าพ่อออนไลน์ที่ใช้สื่อออนไลน์ได้คุ้มค่าแต่เป็นนักการเมืองที่ใช้ออนไลน์ได้คุ้มค่ามาก ฉะนั้นไม่ต้องเสือกเสลอมาสอนกูแล้วกูอยู่กับโลกตรงนี้มาต้องนานแล้ว วันนี้กูร่ำรวยขึ้นมาแล้ว กูทำธุรกิจกูก็ใช้โลกออนไลน์กูมาตลอด และโลกออนไลน์นี่มันคือเครื่องมือของกู แล้วมึงอย่าเสลอมาสอนกูแม่เย็ดนะ ทุกนี้กูใช้มือถือใช้ออนไลน์ใช้เว็บไซต์ใช้อะไร ในการทำมาหาแดกอยู่แล้ว ถ้าเป็นเสลอชีวิตมึงไม่ได้มีเศษเสี้ยวขี้ตีนอะไรกูเลยแต่มันมาร์กแต่งั้นมาให้พ่อไอ้สัตว์ นะไปตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาก่อนไป นะแล้วค่อยมาสึกยุ่งกับกูเลยนะนะที่นี่นะผมเชื่อคนที่ติดตามนี่เนี่ยเขาฟังแล้วเขาได้ประโยชน์ ก็รู้สไตล์ผมอยู่แล้วนะ ด่าแบบนี้ไม่เห็นจะมีอะไรนะบางทีผมด่าหยาบมันน่ารักนะ ด่าด้วยรอยยิ้ม <laughs> นี่คือสิ่งที่ผมใช้อยู่แล้วผมบอกแล้วไง ออนไลน์นี่คือเครื่องมือของผม ไม่มีใครหรอกที่จะใช้เข้ามาคอมเมนต์แล้วทำร้ายอะไรผมได้ มีแต่ผมต่างหากที่จะใช้อันนี้แหละ ในการเล่นเกมกับไอ้พวกนี้ เพิ่งเคยมาฟังอย่างนี้พูดอย่างนี้จะมาสมัครการเมือง กูไม่ได้เงี่ยนเลยนะนะนะการเมืองนะกูไม่ได้เงี่ยนเลยนะ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างมันแต่กูไม่มีทางที่จะเอาทุ่มเทเอาเงินทอง ไปทุ่มเทกับการเมืองเพื่อจะได้เป็นสสโอ้ฝันเลยนะครับกูไม่เอาด้วยคนแล้วครับมีคนมาเลือกก็โอเคก็ถือว่าซวยไปก็ต้องทำงานรับใช้เขา ถ้าไม่มีใครเลือกก็โชคดีไปก็ได้ใช้ชีวิตเหมือนเดิมแค่นี้นั้นคุณคิดผิดนะถ้าคุณคิดว่าผมจะมาทำเพื่อจะได้เป็นนักการเมืองกูไม่เอาแล้วกูเป็นอะไรก็ได้แต่กูอยากเป็นคือมาร์คพิทบูถ้าวันหนึ่งกูจะเป็นอะไรก็เรื่องกูนะครับนะมึงคิดว่าเอ้ยนี่อย่างคนอย่างนี้จะเป็นอะไรมึงคิดเหรอมึงถามกูยังกูอยากเป็นนักการนักการเมืองอ่ะ มึงเคยถามกูยังว่ากูอยากเป็นนักการเมืองจริงๆหรือเปล่ากูอาจจะอยากทำอะไรก็ได้นะ วันนี้กูเป็นไม้กูวันนี้กูเป็นครูสอนหนังสือ กูก็สอนแบบสไตล์มาร์คพิทบูล นะวันนี้กูไปเป็น วิทยากรพิเศษกูก็สอนในสไตล์มาร์คพิทบูลวันนี้กูเป็นนักวิทย์กูก็ทำในสไตล์มาร์คพิทบูล สมมติวันหนึ่งกูไปต้องการไปเป็นตำรวจกูก็เป็นตำรวจในสไตล์มาร์คพิทบูลอีกเหมือนกัน หรือว่ากูไปเป็นนักการเมืองกูก็เป็นนักการเมืองในสไตล์มาร์คพิทบูลเหมือนกันเพราะกูสนุกกับบทบาทของมาร์คพิทบูล กูไม่ได้สนุกกับบทบาทของการเป็นนักการเมือง การเป็นนักการเมืองต้องยอมรับมติพรรคอะก็กูไม่ยอมรับสักอย่างใครจะทำไมกูได้ใช่ไหมวันนี้เห็นเป็นนักการเมือง ไอ้จัดหาเสียงแทบตายถึงเวลาก็ต้องทำตามมติพรรควันๆสสบางคนมีหน้าที่มีอะไรครับนั่งในสภาไม่เคยได้ยินเสียงมีหน้าที่ยกมือเสียบบัตรลงคะแนน คอยโหวตให้เขา นั่งหาวนั่งหลับนั่งนอนไม่ได้มีเหี้ยอะไรไม่ได้มีประโยชน์ส้นตีนอะไรแล้ว คุณคิดเลยว่าคนอย่างผมเนี่ยจะยอมไปอยู่ในบทบาทนั้นน่ะถ้ากูเข้าไปอยู่ในพรรคไหนนะกูไม่มีบทบาทกูไม่อยู่อยู่แล้วให้กูไปเป็นสส เพื่อจะนั่งคอยถึงเวลานั่งรอประชุมเช็คชื่อลงชื่อไอ้ควยกูไม่เอาด้วยคนหรอกไอ้สัตว์ถ้ากูเข้าไปนะกูต้องเจ๋งกูต้องเก่งกูต้องดัง นะกูต้องลุยนะกูถึงอยากจะเป็นให้กูเข้าไปเพื่อเจียมเจียมครับ เออ กราบเรียนท่านประธานผม คุยไอ้สัตว์ทำไมจะต้องกราบเนี่ย จะกราบทำคุยอะไรประธานนะครับทำเฮียอะไรนะเวียนพระเลยไงใช้แค่ว่าเรียนท่านประธานเดี๋ยวเรียนท่านประธานผม มาร์คพิทบูลสสบัญชีรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่ง พรรคพลังควาย ท่านประธานนะครับกรุณาใช้สมองนะในการควบคุมการประชุมนะทำไมคุณปล่อยไอ้พวกเหี้ยพวกหานี่แม่ง ประท้วงส้นตีนอะไรกันนักหนาเนี่ยครับ ผมจะพูดก็ไม่ได้พูดแม่เย็ด ประท้วงอยู่ได้ไอ้ส้นตีนประชาชนก็ไม่ได้อยากจะฟังกฎของนั่นเลยเขาอยากจะฟังอ่ะผมเข้ามาทำหน้าที่แก้ปัญหาเขาได้หรือเปล่า ถ้าท่านประธานหัวควยถ้ามึงแม่งคุมการประชุมไม่ได้มึงลงมาเดี๋ยวกูขึ้นเป็นประธานให้เอาป่ะ เอออย่างนี้เนี่ยกูอยากทำเรียนท่านประธานถอนถอนครับไม่ถอนไม่ถอนส่งคนมาเชิญออกควยกูไม่ถอนแล้วไอ้สัตว์มึงแล้วไม่ต้องเชิญ กูเดินออกเองก็ได้ควย กูเข้ามาเพื่ออะไรกูเป็นตัวแทนประชาชนกูไม่ได้จะเข้ามาเพื่อจะยอมจำนน กับกฎส้นตีนที่กูไม่ยอมรับเข้าใจป่ะ นะ นั้นมึงจำไว้กูจะไม่มีทางเข้าไปในสภาแล้วเรียนท่านประธานกราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมขอถอนคำพูดกับควยครับกูไม่เอาอยู่แล้วไอ้สัตว์กูเข้าไปกูจะต้องเป็นตัวตนของกู ไม่เลือกก็ไม่ต้องเลือกเย็ดแม่จะเลือกทำเหี้ยอะไรนะไม่ชอบกูจะเลือกทำควยอะไรอ่ะก็กูเป็นแบบนี้ได้กูมานั่งดัดจริตกูไม่ทำโอเคป่ะเฮ้ยมึงเลิกมาเพ้อเจ้อคนอย่างนี้เลยจะเป็นนั่นกูจะเป็นอะไรเรื่องกูอย่าเสือก ชัดเจนป่ะกูจะไม่มีทางเป็นนักการเมืองทุกวันนี้หรอกไอ้เหี้ยกูเห็นแต่ละตัวกูจะอ้วก กูเข้าไปในสภากูไม่มีทางปัญญาอ่อนบอกแค่นี้กัน ถ้ากูเข้าไปได้นะ